นี่
มันไม่ยอมเข้าเลย
โดเรมอน
ไอรอนแมนอ่ะพูดกดหลายครั้ง
อ้าวตัวสุดท้ายนะคะ
ขอดูเรามู
ร้องเพลงโดเรมอนก่อนร้องจำได้ไหมวันนั้นที่ไปดูอ่ะ
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
วันนี้เรามีกล่อง Transformer มาให้พี่ๆดูกัน
มันมีเสียงของคน
นี่ดูจากข้างหน้าเรารู้ไหมว่าเป็นกล่องอะไรเอ่ย
Transformer
Transformer ข้างในน่าจะเป็นของเล่นอันนี้เขามีตัวอย่างให้ดูนะ เป็นนาฬิกาเนาะ
ช่วย
เป็นพวงกุญแจด้วยเป็นนาฬิกาด้วย
แจด้วย แล้วมันบอก เวลาด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะ ว่ามันมีอะไรบ้างท่าดา โอ้เยอะมาก กล่องนึงเนี่ยมี 24 กล่องเล็กอยู่ข้างในนะคะ ข้างหน้าเนี่ยมี Transformer ใช่ไหม เป็นอันนี้ นี่น้องขุนพล อันนี้ตัวอะไร นี่ อันนี้เป็น อันนี้ก่อน
มีสปามบาเบลลี่
อันนี้ทางด้านหลังนะคะ
ไอจีมีเจจีพีพี
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดูนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อนคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรอีกลูก
เราจะเอาหัว
เอามาดูเลย อันนี้ก็คือจะซื้อมาขายที่บ้านนะ ไม่ใช่บ้านเรารวยนะคะ แต่เราซื้อของเนี่ยเพื่อเอามาขายนะ แต่ว่าอันไหนที่มันซ้ำหรือว่าขุนพลอยากได้ก็จะเอามารีวิวเนาะ ก็คือจะเป็นของสะสมเอาเก็บไว้ดูตอนโตนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีสไปเดอร์แมนด้วยนะ มาเวลก็มานะคะ แล้วมีอะไรอีกอันนั้น
โฮฮัก
ฮะ
ฮัก ฮัก
ไอรอนแมน
อ้าว
โดเรมอน
โอเค
โดเรมอน
คือในกล่องนี้มันมีซ้ำกันบ้าง
แบทแมน
ก็จะเลือกอัน
กัปตัน
แบทแมน
ที่ไม่ซ้ำออกมา
แบทแมน
แบทแมน
เฮลิคิทิน
อันนี้เหลือกัปตันอเมริกา
แคปเทน
คิตตี้เอาไปแล้วเนาะ
อเมริกัน
โอเคนี่ที่อันนี้ที่เหลือที่ไม่ซ้ำอยู่ในนี้นะครับ
เราจะแกะแค่นี้
โอเค
อันที่สามอันนี้
ทีนี้ ใช่ อันนี้คือที่
โอเค เรามาแกะบาร์บี้
เลือกที่ไม่ซ้ำ
ออปติมัสก่อนออปติมัสก่อน
ออปติมัส โอเค ทีนี้ก็ขยับก่อนไหม
นี่คนไม่ได้ ไม่เอา
ได้
ขยับก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวนะให้ดูกล่องก่อนนะเดี๋ยวแม่แกะให้
โอ้สกอตเทป
นี่ก็จะเป็น 2หน้า
มีสกอตเทปด้วย
Make in China นะคะ
Made in China
เหมาะสำหรับเด็กอายุมากกว่า 3 ปีขึ้นไปนะ
จน
นี่ข้างหน้ากล่องก็จะเป็นนี้ Transformer
อายุ 4ปีแล้ว คน4ปี
คน4ปีเล่นได้ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดเด็กเล็กเขากลัวแค่จะเอาเข้าปากอะลูก หรือว่าแบบมันจะเกิดอันตรายได้นะ
ใช่
ก็ค่อยๆแกะก่อนนะกล่อง
ว้า
โอ้ ข้างในก็จะเป็นซองพลาสติกนะคะ นี่มีหุ้มด้วย
เอามันตื่นนะ
มา เดี๋ยวช่วยแกะ
แม่มันเอาเข้าไปได้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่แล้วนี่ลอกพลาสติกออก
แล้วก็แกะ
เราเอามาโชว์ก่อน โชว์ตัวก่อนว่าเป็นไง
นี่ อย่างนี้นะคะ
อันนี้พวงกุญแจแยกมา
แม่ดู มันหุบได้ด้วย
อ้าว นี่ทางนี้ทางนี้ให้พ่อดูทางนี้ลูก
มันกดอันนี้ได้นะลูก
ใช่
มันกดหดขาลงไปเหรอ
ใช่
แล้วเอาขาออกมาไงอ่ะ อ้าวดันอันนี้ก็เป็นเวลา
เวลา เอวาเวลาลาเวลา
เอาให้ดูหน่อยลูก
ขอดูก่อนให้พ่อดู ด้านหลัง
กะกะลือ
ด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่มีอะไร
ไป
ทีนี้มันมีวิธีเล่นนะเล่นอันนี้จะซ่อนตัว เมื่อกี้บอกว่า
ต้องดันเอา
ดันเข้าไป
โอเค
โอเคอย่างนี้ก็จะไม่มีขาแล้ว
แล้วก็ ดันอีก ทีหนึ่งอย่างนี้
โอเคต้องแบบ
แล้วก็มีเวลา
ไม่แรงมากใช่
ไม่ต้องมีต้องตรงล็อก
แล้วมันก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้โดยการกดปุ่มข้างๆแล้วก็มีพวงกุญแจ
โอ้ วันที่พ้นไปวัน พรุ่งนี้
อันนี้มีพวงกุญแจแยกมาให้นะคือแล้วแต่ว่าเราจะใส่พวงหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ต้องเอาแบทแมน โอ้
ทีนี้เอาวางไว้ก่อนเราจะมาเปิดตัวต่อไป
แบทแมน แบทแมน แบทแมนแบทแมนไม่มีเวลาเลย
มา แม่หากาวให้นะคะ แบทแมนนะก็จะเป็นตัวส
โอ้ดูฟัง
ี ดำแล้วก็เทานะคะ อันนี้เวลาไม่มี นี่เป็นตัวแบบนี้ แบทแมน เห็นไหม นี่ แล้วก็เปิดนี่เอาขาออกมาง่ายๆแค่นี้เองเอาแบทแมนไปดูลูก
ขอดูอีก
แล้วก็พวงกุญแจแยกมาให้เดี๋ยวเราค่อยไปใส่พวงกุญแจนะลูกเนาะ
ครับ
เอาตัวต่อไปเป็นบับเบิลบีดีไหม มา บับเบิลบีนะคะนี่แกะมา
อ๋อ โอ้ นี่ออปติมัสเพื่อนออปติมัส
เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนออปติมัสมาแล้ว โอ้ ย
มาแม่แกะให้ไหม
แกะได้แล้ว
โอเค
นี่บับเบิ้ลบี
บับเบิลบีลายสวยนะ
อ๋ออย่างนี้อ่ะ
โอเคโอเค
เยี่ยมอ่ะ
น่ารักดีต่อไปเป็นกัปตันอเมริกา กล่องกัปตันอเมริกานะคะ
ก็ปุกทุกตัวลง ให้เป็นหัว
เป็นแบบว่าออกเป็นแบบแนวการ์ตูนนะ ไม่ได้เหมือนจริงมาก
มันจะทำให้มันเป็นหัว
เอาไว้เป็นเล่นกดเข้าไป
มันจะทำเป็นหัว
ใช่ อันนี้เดี๋ยวจะทำขาออกให้ดูก่อนนะ นี่
บับเบิ้ลบีคุณทำบับเบิ้ลบีนะ โอ้ยต้องแรงมาก
ต่อไปอะไรดีลูก ไอรอนแมนนะ ไอรอนแมนด้านนี้นะคะนี่รูปไอรอนแมนข้างหลังเป็นแบบนี้
โอเค เอ้ยไม่เอาคิตตี้
โอเคเอาคิตตี้
แกะกันเลย
เอช
โอ้ย
นี่ทางนี้กาว
เอาอยู่แถวนี้ โอ้ก็ โอนอโน โอ อันนี้ดูนะ เราเป็นหัวที่ตัว มันจะมีแต่เท้ามันไม่มีมือ
คิตตี้น่ารักเนาะสีเป็นสีหวานสดใสแล้วก็สีดูเรียบสุดอะ ใช้ได้เลย อ้าวเอาต่อไปเป็น
โอ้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 
เอาไอรอนแมนบ้างยัง
โอ้โอ้อาหก
อันนี้ที่เหลือ
ฮัก ฮักฮัก
ฮะแต่ว่าบางทีน้องขุนพลก็ออกเสียงเป็นฮก
เปิดอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนดูดูดูเดี๋ยวกล่องมันจะยับนี่แกะข้างบนนะลูกนะข้างล่างออกมาแล้วก็เอาข้างล่าง อันนี้ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ลูกเดี๋ยวเราไปใส่พวงกุญแจ
ชูสิลูก
น่ามันน่าจะ
สไปเดอร์แม
สเปเมียน
น
สเปเมียน
ตอนนี้ผ่านไป 6ตัวแล้วนะ
ไปเดอแมน ฮับบัสเตอร์
ไหนดูอ่ะเอามือออกด้วยลูกปิดหน้า เป็นหน้าใยแมงมุม ต่อไปไอรอนแมน
ไอรอนแมนที่จริงในเรื่องน่ะไอรอนแมนก็มีฮักบัสเตอร์น่ะเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไว้สู้กับฮัก
โอ้อันนั้นมันก็สวยนะโชว์ก่อนโชว์ทั้งตัวก่อนนะให้เห็นขาด้วย
ไอรอนแมน
อ่ะนี่เธอทำงี้ลูกนี่โชว์แบบนี้ นี่จับข้างหลังนี้ แล้วให้พ่อดูเอามือนี้ออกจับแค่มือเดียว นี่จับให้มันเห็นลายมีตาแบบนี้ด้วยนะ
นี่ครับ ใช่แล้วก็หุบลงเลย
นี่เราก็หุบลงให้ดูเห็นไหมแค่นี้เองเห็นตัวชัดด้วย
แล้วก็อย่างนี้
เห็นไหม
โอ้ตัวสูง
ง่าย แล้วก็เหลือแค่ไปตั้งเวลา อ้าวแล้วก็เป็นตัวต่อไปแล้วลูก เป็นโดเรมอนเนาะโดเรมอนก็น่าจะน่ารักเหมือนกันอันนี้ออกสีน้ำเงินเข้มเลย เดี๋ยวแม่เอาออกมาให้ดู นี
มันไม่ยอ่มเข้าเลย
โดเรมอน
ไอรอนแมนอ่ะพูดหลายครั้ง
อ้าวตัวสุดท้ายนะคะ
ขอดูลมู
ร้องเพลงโดเรมอนก่อนร้องจำได้ไหมวันนั้นที่ไปดูอ่ะ โดเลเอมาอูมากู
ตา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 
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อปาก
แล้วทีนี้เอาขาเขาก็มีกระเป๋าหน้าท้องอยู่ใต้นาฬิกา เอาออกมา นี่ไง นี่แบบนี้นะ
อุ่นมา
ตาออกสีส้ม ทีนี้ก็ครบแล้วนะคะ
เดี๋ ยวเรามาทำกันหมดเลย
ครบแล้วทั้งหมด 2 4 6 8 9 ตัวนะคะ ทีนี้ มาลองดูว่าชอบตัวไหน พี่ๆชอบตัวไหนลองคอมเมนต์บอกน้องขุนพลที่ใต้คลิปนี้นะ ดูว่าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ มันน่ารักหลายๆตัวเลย มีแบบเกี่ยวกับผู้หญิงนั่นจะเป็นมีคิตตี้ โอ้ มันตั้งได้ด้วยเหรอ
ตั้งได้
เท่ดีอ่ะ
เยี่ย
ตัวนี้รุนแรง โอ้ สวยงามเลย ไหนแม่ขอดู โอ้ ใช้ได้เลย บับเบิลบีนี้สวย
คนชอบทุกตัว
ใช่
ทุกตัวมันสีสวยหมด
ตัวนี้ตาโตมากเลยนะ กัปตันเนี่ย แบทแมนนี้สีเจริญนิดนึง อุ้ย โดเรมอนหันหน้ามาหน่อยลูก นี
โอ้ยโน่นโน่นเนี่ย
่ อันนี้ก็น่ารัก โอเค ทั้งหมด 9 ตัวนะคะ เป็นนาฬิกานะ ของน้องก็ไว้ดูเวลา แล้วก็ใส่พวงกุญแจตรงด้านบนหัวของเขาได้
แล้วอย่าลืมโชว์กล่องข้างหลัง
โชว์กล่อง ถ้าเกิดใครอยู่โคราช อยู่ในเมืองสนใจก็ลองมาดูที่ร้านน้องขุนพลได้นะคะ
นี่ครับ
ข้างหลังมี
เขามีกับ Optimus Prime แล้วก็อ่านว่า
ใช่แล้ว
After Last Night
<laughs> ใช่เปล่า Transformer หรอ
เป็นรูป
อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แล้วล่ะ
นี่ก็
ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องขุนพลลาไปก่อนนะ
บายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย